ครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้มา อยู่กับวัวของสมยศฟาร์มตัวใหม่แต่เป็นอเมริกันบราห์มันเห็นว่าเลือดต้นกำเนิดนี่เป็นต้นสายมาจาก สายที่มันตัวเหลี่ยมตัวพวกสายพวก
V8 ครับ
V8 สาย V8 ใช่ผมอยากจะบอกว่าต้นสายมันคือ V8 V8 คือเป็นวัวเทาที่เหลี่ยมตัวดีมากเลย กับตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากมาดูตัวนี่เขาไม่ได้อยู่ที่ ผู้ใหญ่สมยศฟาร์มนะครับอยู่ที่ฟาร์มเลยนะครับ
เจพัทจัสมินครับ
ใช่ไหมตัสมินอยู่ใน เขาเรียกว่าในรั้วของอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเลยฟาร์มนี้หาง่ายอยู่ในรั้วเลย ถ้าเลยศาลากลางใหม่มาก็ประมาณกี่กิโลห่างจากศาลากลางใหม่
9 กิโลครับ
ฮะ
9 กิโลครับ
9 กิโลนะครับแต่ว่าอยู่ใน รั้ว
ฝั่งนี้มันแต่เขามีอาการเป็นงัวใหม่นะครับเพิ่งฝึก จะมีอาการประยศเล็กน้อยครับ
อ๋อ อ๋อเป็นวัวใหม่เห็น ว่าผ่านการฝึกมาเยอะอยู่ แต่ว่าน้องแต่ถ้าชื่ออะไรคน
ชื่อหมอกันครับ
หมอกันแต่หมอกันนี่บอกว่า นิสัยเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ วันนี้มันต้องมีดีถ้าไม่มีดีในวัวจริงๆแล้วถ้าวัวดื้อขนาดนี้บางคนไม่เอานะ
ผมไม่เอาครับถ้าไม่มีดีนะ
ใช่เห็นบอกว่าถ้าไม่มีดีนี่แกไม่เก็บไว้เลยนะผู้ใหญ่ไม่เอาหมอกันก็ไม่เอาแต่ว่าตัวนี้มีดี เป็นสายไหมหมอ
เป็น V8 ครับเป็นสายโนเบิลครับ โนเบิลเป็นพ่อพันธุ์ gen ล่าเป็น gen ซีรีส์7ของ V8 ที่เป็นตัวเก่งของ V8 เลยครับ
โอ้ซีรีส์
ตัวนี้เป็นลูกสโลนครับไอ้สโนที่เป็นหลานของโนเบิลอีกทีนึง
นั่นไง อ๋อนั่นไงผมบอกแล้วเป็นเจน 7เหรอเจน7ของ
เป็น
V8 ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเหล่าที่สายประกวดต้องติดครับ
ผมบอกแล้วว่าตอนนี้ เขาอายุเท่าไหร่หมอกัน
20 เดือนครับ
20 เดือน
19-20 เดือน
นี่เห็นไหมนี่พี่น้องเกษตรกร มันขามันจะยาวๆอ่ะคือกระดูกขามันใหญ่แต่ว่าเหลี่ยมตัวมันได้เป็นแบบเนื้อ พ่อเขาอยู่นอกแน่
ใช่ครับพ่อเขาทาง UN เขานำเข้ามาครับ
อ๋อมันสายเยอะ
ค่าตัวก็จบไปแรงครับ
ตัวนี้ไง หมายถึงตัวนี้เหรอหมอกัน
ตัวพ่อครับ
อ๋อพ่อใช่ไหม
ตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน
ตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน แม่เขาล่ะ
แม่เขาเป็นแม่พันธุ์ของ UN ครับที่เป็นแม่พันธุ์ที่เกิดจากน้ำเชื้ออเมริกาที่ผลิตตลอดมา
อ๋อนี่แสดงว่านอกทั้งชุดเลยเดี๋ยวจะพาน้องเข้าคอกนะครับน้องจะดื้อนิดหนึ่งน้องจะดื้อนิดหนึ่งเดี๋ยวใครอยากได้น้ำเชื้อนี่เดี๋ยวผู้ใหญ่ หลังจากที่เรามาทำมารีวิวให้ดูมาถ่ายทำใบผสมน่าจะประมาณอีกไม่เกิน2 เดือนได้น้ำเชื้อลองติดต่อเราตัวนี้
ปล่อยไปเลย
มันเป็นวัว
ปล่อยเข้าคอกเลย
ปล่อยไปก็ได้เลยมันเป็นวัวสี กระต่ายหม้อจะออกแดงๆเรื่อยๆนะครับแต่
โอ้โหตัวนี้ใส่แดงได้แดงแน่นอน
ใช่ไหมมันเป็น black pigment ที่แบบเข้มมากเลยอ่ะ คือขีบหูไข่ข้อขาตานี่ครบหมดเลย ถ้าเป็นอีดูบาซินก็จะสไตล์ Godfather ตัวนี้ วัวที่ให้ลูกแบบ ลูกแดงได้แน่นอน พ่อเขาในสายขาวแม่
พ่อมากเลยครับ
พ่อเขานะ
โนเบิลนะโนเบิลมากเลยแต่พ่อเขาเป็นงัวโบ๊ท
อ๋อไม่ใส่วันนะ
แต่ไม่ได้โบ๊ทเข้มเท่าตัวลูกครับตัวลูกโบ๊ทกว่า
อ๋อ แล้วแม่เขาล่ะ
แม่เขาเป็นวัวเทาครับ
อ๋อแม่ก็เทานะครับ
เทาโบ๊ทครับแต่ว่าไม่เข้มตัวนี้มาออกมาโดดมาเลย
เอามีตัวนี้โดดขึ้นมาเป็นเข้มแดงคือกระต่ายหม้อเข้มอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่อยากผลิตอเมริกันบราห์มันหรือวัวลูกกระทบลูกกึ่ง อะไรได้หมดเลยถ้าอยากได้วัวออกสีแดงๆเข้มๆตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับเนี่ย นี่มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับการที่จะบีดวัวเทาให้เป็นวัวแดงเนี่ยลองเจ้าตัวนี้ดูผู้ใหญ่แกชื่อตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอตัวนี้ชื่อสโนว์ครับ
ชื่อสโนเนาะ ใช้ชื่อไทยก็ชื่อสโนเนาะ
สโนว์ครับ
นี่ ทีมงาน
เดี๋ยวเอากลับฟาร์มต่อไอกลับไอ้นุ เอากลับพ่อ
เอาขับก็ข้อได้เลยครับน้องเขาเก่งมากเลยโอ้โหนี่คือ ทีมงานก็วัยรุ่นสร้างตัวครับต้อง เรียนรู้ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาจะเก่ง ทั้งวัวทั้งคนเนี่ยทั้งฟาร์มเนี่ยได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเขาจะเป็นฟาร์มที่ดี
คนนะ สองคนนะจูงเข้า
เดี๋ยวจะเอาน้องเข้าคอกครับ
เองกันนะ
สโนนะครับ
ตรงนี้
ยืนการไว้คนหนึ่งเป็น ทีมงานจาก น่าจะเป็นพี่พม่าคนนั้น หมอกันนะ หมอเป็นต้นแบบมาจากยูเอ็นนะครับค่อยๆเอาบัวเข้าน้องเขาแข็งแรงมากตัวนี้แบบ คืออายุ20 เดือนแต่ว่าแข็งแรงมาก ตัวนี้น่าใช้น้ำเชื้อตัวนี้
ระวังวิ่งก่อน
คือหนอกเนิกมันสวยหมดเลยอ่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้เพิ่งอัดไป2
น่าใช้น้ำเชื้อ
เดือนครับ
ใช่ไหมอ๋อเพิ่งฝึก
เพิ่งเข้าฝึกได้ 2 เดือนเขามาฝึกตอนรุ่นใหญ่แล้ว
อ๋อคือการเข้ามาตอนโตแล้วมันจะฝึกยากไหมหมอกัน
โอ้สุดเลยครับ อยากให้เข้ามาตอนฝึกเล็กๆสัก 7เดือน
เห็น อ๋อจริงๆแล้วมัน หย่านมก็เอามาเลย
ใช่ครับ
4-5 เดือนมาได้เลยเนาะ
แต่นี่มาฝึกช่วง18 เดือน
แต่น้องเขามาอยู่ตอนโตก็จะฝึกยากนิดนึงเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าคอกแล้ว
ถ้าฝึกง่ายเป็นแบบพวกนี้ครับจับ
อ๋อนี่พวกนี้
ง่ายมาก พวกนี้ฝึก ปลดตะขอเลยครับ ปล่อยเขากินอาหาร
เขาจะหมอจะเข้าไปกินอาหารผมอยู่กับเราแค่2 เดือน
ใช่ครับ
หมอกันถ้าอยู่กับเราสักปีหนึ่งนี่เขาจะเชื่องขึ้นไหม
เดี๋ยวผมโชว์ตัวนี้เลย
นี่ให้ดูอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะพาดูอีกตัวหนึ่ง ฝีมือการฝึกของทีม